คุณณัฐพลวังสิทธิพลอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ทำเป็นถุงดีพร้อมปันน้ำใจให้ชุมชน หนึ่งพัน ถุงมามอบให้ คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย เขาไปติดต่อเรียกว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอามา ซื้อซื้อซื้อ
อืม
แล้วมาจัดเป็นถุงดีพร้อม
ค่ะ
ลักษณะนั้นมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนมันก็จะมีเหนือใต้ออกตกนะ
อา
ไม่ซ้ำกันนะน้องไบร์ท
ค่ะ
เอามาให้เรา หนึ่งพัน ชุด จะได้กระจายไปให้กับผู้คนที่เดือดร้อนในขณะนี้นี่ผมชอบมาก
อันนี้ดีค่ะ อันนี้ดีมาก
มีกะปิเคยโอ้โหเมื่อวานเห็นแล้วน่าอิจฉาไม่อิจฉาสิเขาเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
ยกให้ดูเป็นตัวอย่าง